หลังจากได้รับแจ้งข่าวนะคะว่าที่บ้าน ทองคำแห่งนี้มีเห็ดที่มีลักษณะคล้ายกับเห็ดพิมานค่ะ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยลักษณะของเห็ดทั่วไปนั้นก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะเราจะได้รับข่าวสารกันว่าเห็ดพิมานเป็นเห็ดที่มีมูลค่าสูง และเป็นเห็ดที่สามารถนำไปใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ในส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากได้ทราบข่าว พวกเราทีมงานทีมน้องหน่อยก็เลยมาที่นี่ค่ะ ที่ตำบลไกรกลางอำเภอกงไกรลาศค่ะ
ที่บ้านเลขที่ 93/1 หมู่ 4 ตำบลไกรกลาง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย บ้านของนายทองคำบุญมา หรือผู้ใหญ่ทองคำ อายุ 65 ปี ที่ชาวบ้านรู้จักกันดี ที่นี่พบเห็ดพิมาน หรือทางวิชาการเรียกว่าเห็ดกระถินพิมาน ซึ่งมีลักษณะแข็งเหมือนเนื้อไม้ ดอกเห็ดไม่มีก้าน และจะเดินออกมาจากลำต้นไม้ ในลักษณะเป็นก้อนครึ่งวงกลม เผยมีสรรพคุณยับยั้งการโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับ โดยจุดที่พบคือ คอต้นคูนที่ผู้ใหญ่ทองคำปลูกไว้ริมคลอง เพื่อเพิ่มทัศนียภาพ แต่มายืนต้นตายจากน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว ตอนแรกคิดว่าเป็นเห็ดทั่วไป แต่เมื่อเห็นข่าวจึงนำมาเปรียบเทียบดู พร้อมหาข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ต พบว่าเป็นเห็ดลักษณะเดียวกับเห็ดพิมาน จึงแจ้งผู้สื่อข่าวมาเก็บข้อมูล
เจอได้ยังไงอะคะ
อ๋ออย่างนี้จริงๆแล้วคูณตลอดแนวคลองเนี่ยครับก็ยังมีที่ไม่ตายหลายต้น เพื่อจะเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะครับแล้วก็ชวนชาวบ้านมาปลูก เราจะเห็นดอกคูณเนี่ยเหลืองข้างคลองเนี่ยมองมาจาก บนสะพานเนี่ยจะสวยนั่นคือเป้าหมาย แต่ตอนนี้ต้นนี้เผอิญน้ำปีที่แล้วน้ำท่วมเขาตายเขาเมื่อเขาตายก็ มาตัดเหลือกระตอ จุดประสงค์เดิมเลยต้นคูณตัวนี้เนี่ยปลูกเพื่อถวายในหลวงไม่ได้ต้นเดียวฮะเป็นแถวเลยที่ยังอยู่ก็มีนะครับ แต่ต้นนี้เขาตายก็
แล้วมาเจอได้ไง
ตัดออก
ทีนี้มาตัด
ตอนนี้เนี่ยผมก็รดน้ำทุกวันเนี่ยเห็นเขาขึ้น ก็ไม่มีอะไรที่เดิมขึ้นสองดอก ผมก็มาลิว่าเอ๊ะขึ้นต้นคูณทำไมมีตออยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เอ๊ะเห็นขึ้นมากก็ ให้ปล่อยไว้ จนไปดูข่าวของคุณสรยุทธ์นะครับ เอ๊ะดูเห็ดแล้วเขามันทำไมเหมือนนี้มาก ผมก็วิ่งมาดูนี้มันเหมือน นะครับวันนี้ก็ให้หลานเปิด Facebook ดูว่า เห็ดอะไรนะจำไม่ได้อะไรพี่มานอะไรเนี่ย หลานก็เปิดเข้าไปดูตอนนี้ผมก็ปิดดอกนี้เอาไปเทียบในทีวีดูทั้งด้านหน้าด้านหลังมันเหมือนมาก นะครับ มันเหมือนมาก ก็เรียกให้มาดูว่าเนี่ย มันจะใช่หรือไม่ใช่
เคยนำเห็ดนี่ไปปรึกษาใครบ้างหรือยังคะ
ยังครับยังครับเพิ่งวันนี้ แต่เจอมาหลายวันแล้วก็ไม่นั่น จนคุยกับแฟนบอกว่าเห็ดของเราเนี่ยเหมือนที่คุณสรยุทธ์ออก แต่ก็ยังไม่กระตือรือร้นวันนี้พอดีหลานวันหยุดก็ ให้หลานดูใน Facebook ว่าไอตัวนี้มันเหมือนกับไอตัวที่ดูในทีวีหรือไม่
ถ้าเกิดว่ามันใช่เป็นเห็ดพิมานจริงๆแล้วน้าจะทำไงเนี่ย
อ๋อ ถ้าเป็นใช่จริง ๆ แล้วรักษาคนได้จริง ๆ มันก็ดีอะครับ ก็ดี
เราก็ได้บุญ
เราก็ได้บุญแล้วก็จะได้ ที่เขาบอกว่ากิโลแล้วเท่านั้นเท่านี้ถ้ามันได้มันก็ดี เราก็จะได้ เอาเงินมา ดูแลด้วย แล้วก็รักษาคนด้วยเราก็ถ้ามีราคาจริงๆนะครับ
ได้แล้วมันแก่แล้ว
ได้หมดแล้วครับ
มันทำไมไม่รอให้มันใหญ่ๆงั้นมันจะได้ประโยชน์มากกว่าป่ะ
คือคงไม่รอแล้วเพราะคนรู้ปุ๊บเนี่ยตอนนี้คนบางส่วนรู้แล้ว
ถ้าหากเห็ดที่เราเห็นอยู่ในกระด้งใบนี้นะคะเป็นเห็ดพิมานจริงคาดว่าคุณน้าของเราท่านนี้นะคะก็คงจะมีเงินร่ำรวยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณน้าบอกว่าสามารถที่จะนำเห็ดที่เขากล่าวกันว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคมะเร็งร้ายได้นั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญของคุณน้าเขาด้วยนะคะติดตามต่อไปก็แล้วกันค่ะว่าเห็ดนี้คือเห็ดพิมานและก็รายละเอียดของข่าวนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เบื้องต้นผู้ใหญ่ทองคำบอกว่าถ้าเป็นเห็ดที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคหรือเป็นเห็ดพิมานจริงก็ถือเป็นบุญของตนที่จะได้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยส่วนสนนราคาที่รู้มาว่ากำลังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติที่มีการซื้อขายกันในราคาประมาณกรัมละ100 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณกิโลกรัมละ3 ล้านบาทนั้นนายทองคำกล่าวว่าถ้าได้ราคานั้นจริงก็คิดว่าเป็นบุญหล่นทับเพราะนอกจากข้างคลองที่เห็ดขึ้นแล้วภายในบริเวณลานบ้านที่ใช้เป็นที่ทำเฟอร์นิเจอร์นั้นก็มีตอต้นมะขามใหญ่อายุเกือบ100 ปีที่ตายไปแล้วก็พบเห็ดลักษณะเดียวกันขึ้นรอบคอทั้งเล็กใหญ่ประปราย
นอกจากเห็ดที่มีลักษณะคล้ายเห็ดพิมานที่เรามาเจอกันนะคะบริเวณริมคลองหน้าบ้านของผู้ใหญ่นั้น นอกจากนั้นนะคะก็จะมีต้นมะขามที่ยืนต้นไต่ต้นหนึ่งเห็นบอกว่าอายุกว่า100 ปีแล้ว และที่นี่ก็มีเห็ดหลากชนิดเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนั้นแล้วก็มีเห็ดชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกับเห็ดพิมานอีกด้วย แสดงว่าบ้านนี้สมกับคำว่าบ้านทองคำจริงๆนะคะ
ล่าสุดเมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปมีเพื่อนบ้านมาขอชมเป็นจำนวนมากนายทองคำจึงต้องเด็ดเห็ดทั้งหมดบริเวณริมคลองมาเก็บไว้เนื่องจากกลัวว่าจะมีมือดีมาหยิบไปซึ่งจุดนั้นที่เดียวช่างได้ประมาณ7 ขีด ศรีสุดาชัยวงศ์ศรีอรุณทีมข่าวทิ้งนงหน่อยลุ่มน้ำยม STTV ศิลาซิตี้นิวส์รายงาน